นี่นอนไปแค่2 ชั่วโมง2เกือบ3 ชั่วโมงเองแล้วก็ยังไม่ได้นอนเลย ใช้ชีวิตไปกับชีวา ใครคือชีวา
พาแอมมาเป็นดาราค่ะ ช่อง7
พี่กอล์ฟหนูไว้เนี่ยหนูไม่เห็นด้วย
The Face
โอเค ตื่นเต้นไหมก็ไม่สนุกมากชอบมากเลยออกรายการอะไรแบบเนี้ยดาราสาวดาราสาว เดี๋ยวขอที่อยู่นะคะ แล้วส่งไปให้
ไม่ขอที่อยู่เดี๋ยวส่ง
เดี๋ยวขอที่อยู่ ดีใจที่แบบว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานเขานะคะนี่สนุกมากๆจริงๆ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจไอที gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อ ไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้100,000 sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันอีกแล้วนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศ ของการออกกงออกกอง อย่างวุ่นวายก่ายกองนะฮะสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำงานให้กับพี่กอฟสุดที่รักของเรานะฮะ จากชีวาใช่ไหม ก็จะช่วยนางในการเป็นที่ปรึกษาต่างๆนะคะ แล้วก็จะอยู่ช่วยนางถ่ายรายการแบบ เยอะแยะมากมายก่ายกองเลย วันนี้ก็คือวุ่นวายมากขณะนี้เวลากูไม่นาฬิกาอีกแล้ว7:49 7:49ตอนนี้ก็เกือบ8 โมงนะฮะนี่นอนไปแค่2 ชั่วโมง2เกือบ3 ชั่วโมงเองแล้วก็ยังไม่ได้นอนเลยแบบว่าภารกิจคือแบบหนักหน่วงมากเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศวันหนึ่งวันเวลาทำงานแล้วเราออกกองออกกองอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรกันบ้างนะคะ ดูกันเลยแต่งหน้าหนึ่งแมทก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือรอว่า เมื่อไหรพี่ก๊อฟจะมา แล้วก็รอให้นางเอาชุดมาด้วย พอดีวันนี้จะต้องนางจะให้เข้าเซตด้วยแหละ พอดีว่าถ่ายรายการวันนี้มันจะต้องมีเหมือนกับแจกโจทย์ใช่ไหมถ้าเธอเคยดู Social Warrior นะมันต้องมีแบบแจกโจทย์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปแจกโจทย์ให้แบบเขาอะทำภารกิจต่างๆนานากันนะคะ แล้วก็ตัดสินวันนี้ก็จะมีพี่ก๊อฟก็มาแล้วก็อีกัปตันก็มาด้วยนะคะ ก็คือวันนี้รวมครบแก๊งเวอร์เดี๋ยวฉันเปิดแชมเปญเลยกินก่อนเข้าเซตเลิศๆจบๆ ต่อไปเหลือหน้านะคะ ซึ่งหน้าเป็นคนไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะ2 นาทีน่าจะเสร็จ นี่วันนี้ก็คือต้องเอาชุดมาให้เลือกด้วยนะจะพาไปดูชุด ตัวนี้ใส่หลายรอบแล้วอะแต่ว่าแบบเนี้ยแต่ตัวนี้ไม่เคยใส่ นี่น่ารักไหมเนี่ยหนักมากนี่น่ารักมาก ตอนแรกก็คือชั่งใจนี้หยิบออกมาจากตู้แล้วแล้วก็แบบหรือใส่ตัวนี้ดีนะกลัวใส่แล้วเหมือนป้าตืออีกอะ แท็กตือ love กลัวใส่แล้วเหมือนป้าตือแล้วก็มีน้องคนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเชิ้ตนะคะ เดี๋ยวก็ใกล้แล้วเดี๋ยวก็จะได้เข้าไปแบบข้างใน อะไรนะคะ
เป็นยูทูบเบอร์ก่อน
อ๋อ เป็นยูทูบเบอร์สาว นี่อันนี้ชุดดูดิ คนปักตาบอดแล้วนะตอนเนี้ย เนี่ยน่ารักมาก เห็นไหมน้องน่ารักมาก ใช่ นี่คือคุณกัปตันนะคะ ชลธรค่ะ เออ เก่งๆก่อนให้บอกเลยมันอีเนี่ยแหละค่ะ มันชอบเก่ง ไม่ใช่ตามมาดู YouTube ตอนมันได้นะคะ อีดอกเก่งกิเดสมากกูงง ของชีวาค่ะ ใช้ชีวิตไปกับชีวา ใครคือชีวา เฮ้ยอันเนี้ยนะกินหมดแก้วคือลมได้เลยอะ
เราทำเองด้วยนะ
แต่เลิศ
แจกโจทย์เลิศตัดสินเลิศ
สรุปกูน็อกค่ะ
พาแอมมาเป็นดาราค่ะ ช่อง7เคยดูไหมเพชรเจ็ดแสงมณีเจ็ดสี
มาด้วยกันเลย
<laughs> วันนี้เรามานะคะเป็นสปอนเซอร์รายการ The Social Warrior ค่ะ
เออเลิศเลิศเลิศ
เนี่ยฉันพร้อมเป็นเจ้าป้าแล้วนะ เจ้าป้าแห่งช่อง7นี่ลูกชายฉัน
กูเป็นลูกมึงเหรอ
นี่ลูกเออ
กูเป็นลูกมึงตอนไหน
เลิศเลิศเลิศ
เลิศเลิศเลิศ
โปกฮาเมนถ้าอะไรที่มันจริงจังก็จริงจังไปได้เลยคือไปให้มันสุดทุกทางเลยไม่ต้องกลาง
โอเค ได้ค่ะ
ใช่เพราะด้วยแบรนด์ด้วยแบรนด์ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆสนุก
ๆแล้วตุ้มอยากให้เห็นต่างกันบ้างเช่นสมมติพี่ก๊อฟคอมเมนต์แบบนี้อันนี้ขอเนี่ยแบบแอมขออนุญาตมองอีกมุมอะไรเงี้ยมันสามารถได้ด้วยนะ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ
จะพา set mood อีกรอบตอนข้างหน้าเนาะ
จะพา set mood อีกรอบก่อนแต่จริงๆ mood อ่ะมันก็อยู่ที่คลิปของเขาด้วยแหละมันถึงจะรู้ตุ้มก็ยังไม่รู้เขาจะทำแบบไหน
โอเค
แต่ mood and tone
แต่อยากให้ได้ตีกันบ้างเหรอคะ
ลูกค้าคิดไว้หรือยังอยากได้
อะไรนะครับ
mood and tone
อยากให้ตีกันบ้างเหรอคะหมายถึงว่า
ได้นะ
ทำได้แต่สุดท้ายแล้วว่าเราจะหา solution แค่คอมเมนต์เดียวก็คือผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งเดียวอยู่แล้ว
โอเคนั่นหนูทำนั่นหนูการละครเลยแล้วกันนะ
ได้เพราะว่า
พี่ก๊อฟหนูไว้เนี่ยหนูไม่เห็นด้วย
The Face
โอเค
ได้เลย
เอาจริงๆถ้าใส่วิกอะก็คือแอนโทเนียเลยนะเนี่ย
นั่งร้องไห้แล้วตอนนี้อยู่ข้างหลังสตู
ร้องแล้ว แล้วเนี่ยก็คือเดี๋ยวกินให้หมดเลย
ดีดแล้วอ่ะ
ดีดละเพราะว่า ในนี้2ช็อตนะ
อ่ะโพส
ซึ่ง2ช็อตอ่ะไม่ใช่ชาเขียวนะ แต่เป็นในส่วนของอะไรจิน ค่ะเพราะว่าสโลแกนของแบรนด์เราก็คือสบายนะคะสไตล์แล้วก็ชีวานั่นเองนะคะก็อยากให้ทางทุกทีมเนาะลองตีโจทย์กันดูแล้วกันว่าใส่เสื้อผ้าของเราเนี่ยต้องสบาย
ตาย ใช่ค่ะ ใช่ออก
ยังไงก็คำหลักใหญ่ที่สุดต้องดูสบายถ้าดูอึดอัดเครียดไม่ใช่แบรนด์เรา
ใช่ ใช่ ออกไปข้างนอกก็ต้องสบาย ร้อนแค่ไหนก็ต้องรู้สึกสบาย ร้อนไปอยู่หน้าเซเว่นแดดกลางหัวก็ต้องสบาย
เนี่ยต้องเอาซีนแบบนี้ต้องมีเรื่องพวกนี้
เออ
แบบประมาณอะไรประมาณนี้แบบขยายความกูจะปล่อยให้เรื่องเป็นหน้าที่ของมึง
ใช่ แล้ว แล้วมึงคิดดู เอ้ยไม่ใช่ แล้วคุณคิดดูนะคะ
อันนี้ดีอันนี้ดี ก็
ทุกคนคิดดู
เรียกว่าเป็นตัวเอง
แล้วมึงหลุดมานิดนึงก็ได้นะ
นะ ไม่ ทุกคนคิดดูนะว่าเสื้อที่ใส่สบาย แล้วเราต้องขายออนไลน์ เราจะสื่อความหมายออกมายังไงให้ลูกค้ารู้สึกแบบนั้น
ค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมาก
แล้วก็ต้องคาดหวังซีนที่ ดูร้อน
ๆ ใช่
ดูมีอะไรแต่เฮ้ยมัน contrast กัน
ใช่
ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะ อยู่ในซีนค่ะ อยู่กับพี่กอฟด้วยค่ะ
อะไรมึง
นี่แล้วก็อีกัปตันด้วย ตอนนี้เขากำลังทำอะไรแล้วเวิร์กช็อปกันอยู่ เดี๋ยวเวิร์กช็อปเสร็จก็จะเป็นตามพวกเราเข้าไปทำอะไร โชว์ตลกสามช่า เดิน เวิร์กช็อปยาวปะ เออเมื่อกี้เห็นอยู่นะเป็นตัดที่กูก็ทำไม่ได้อะกระหน่ำบินนะหรือทำเป็น เดี๋ยวใกล้ถึงซีนแล้วล่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู เอายาอมหน่อยไหม เราคาดหวังความ ว่าความเป็น short clip แบบนี้มันก็ต้องมีอะไรที่มันแบบ ตอนนี้เขากำลังแจกโจทย์กันให้ไปดูให้ดูให้ดู นี่ กำลังแจกโจทย์กันแบบความยาวไม่เกิน1 นาทีอย่างนี้ เลิศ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  เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆนะคะว่าแบบเป็นไงเมื่อกี้แบบขึ้นเวทีมาแล้ว ตื่นเต้นไหมก็ไม่สนุกมากชอบมากเลยออกรายการอะไรแบบเนี้ยดาราสาวดาราสาว ตอนนี้อยู่ในโซนของ ลูกค้านะคะ เห็นไหม ดูดิดูดิดูดิโอ้เนี่ยอันนี้คือตอนนี้เขากำลังเลือกชุดเห็นปะ มีเวลาให้ประมาณแบบ30วิในการเลือกชุดดูดิ เนี่ยอุ้ยเลือกชุดวุ่นวายมาก อันนี้เป็นทีมของพี่ลีเดียนะคะ ตัวจริงสวยมาก สุดๆ เนี่ยสนุกมากเลยอะทำงานอะไรแบบเนี้ย ไม่ถ่าย มึงดูเขาทำอะไรอยู่อะ ก็จะมาขายช่วยขายของค่ะ ตัวละบาทค่ะ
ลูกค้าค่ะไม่มีไซส์ค่ะ ลูกค้าค่ะไม่มีไซส์ค่ะมาเลือกไปหมดแล้ว
เดี๋ยวขอที่อยู่นะคะ
ดิฉันเริ่มแบบนั่ง
โอ้เนี่ยสลามเนี้ยใส่ดี
ใช่ ก็เขาตีกัน
นี่เห็นไหมมีแต่คนอยากได้ลินิน เดี๋ยวขอที่อยู่นะคะแล้วส่งไปให้
ไม่ขอที่อยู่เดี๋ยวส่ง
เดี๋ยวขอที่อยู่
อุ้ยอันนี้ดีจังเลย
คุณ เดี๋ยวขอที่อยู่ เดี๋ยวขอที่อยู่ให้เขาเปิดที่อยู่ให้แล้วถ่ายรูปเนี่ยพี่ต้นหอมเนี่ยขอที่อยู่แล้วเดี๋ยวเราส่งของให้ พี่หอมพี่เอกกี้เดี๋ยวน้องเขาจะขอที่อยู่เดี๋ยวส่งไปแบบ
ตัวนี้ค่ะพี่ใส่แล้ว
ใจอ่ะ
เอาไปขำๆเดี๋ยวเอาที่อยู่ให้น้องๆให้น้องเขามาขอ
ชุดกีฬา
แล้วเดี๋ยวขอใส่ด้วยเดี๋ยวขอเขานะ อุ้ยฉันชอบความวุ่นวายมันเลิศ ไปกินเหล้าต่อดีกว่า
กูช้อปปิ้งละ
ค่ะถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องเป็นตัวนี้ค่ะ ถ้าตัวนี้ดูหนัง
โอ้ยใช่ตัวนี้ใส่สบายมาก แต่เอาจริงๆแล้วว่ากางเกงอ่ะ คือขายดีของเขา
กางเกงต้องลอง
เขาขายไปเป็นแสนนะคะพี่พิมพ์
ของพี่พิมพ์ไม่พี่พิมชอบ
resale 100,000
ใช่
ใส่ใหญ่ๆ
ช็อปไปกี่ตัวแล้วคะพี่ค่ะ
น่าเกลียดว่าเนี่ยคือมันเยอะมากเลยอะแต่มันสวยหมดเลยอะ คือเป็นไม่มีกางเกงยีนสีดำพอดีแล้วคือแบบพยายามฝืนที่จะแบบ ไซส์ต้องเป็นไซส์ฉันอะ วัดคอ เขาบอกถ้าใครวัดคอจะแก่เฮ้ย ดูดิ คือเลยไม่กล้าวัดคอ คือพยายามเรียกว่าเฮ้ยเราคงไม่ถึง L หรอกแต่ว่าวัดคอสุดถึง
กี่ตัวแล้วคะพี่
ฮะ
กี่ตัวแล้วคะ
เอาไปตัวเดียวพอค่ะ เพราะว่ามันน่าเกลียด เราไม่ได้มาอยู่เทปนี้
ขอดูในกระเป๋าได้ไหมคะ
อ๋อ มัน หนุนพลาสติกด้านล่างค่ะถุงพลาสติกด้านล่าง มันดูน่าเกลียด
อ๋อเหรอ แต่
ไว้ให้แบรนด์เขาให้แล้วค่อย
ไม่แต่นี้ลูกค้าเขาอัดรายการอยู่เขาไม่รู้ เราไม่ใช่ขโมยนะเราแค่หยิบแล้วไม่บอก
แล้วดูอีไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง อีไม่มีส่วนเกี่ยว
เสื้อสีขาวเมื่อกี้เนี่ยอ้าวเจอแล้วตัว
นี่อันนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวอุ้ย ทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่มีสายหยุดค่ะ เขาทำให้มนุษย์ใส่หยอกคำว่าสบายสไตล์มนุษย์ เนี่ยแบรนด์เขาเป็นโลโก้
เป็นคนชอบใส่เสื้อขาว
แต่ว่า ค้างลินินเมื่อกี้ฉันจับลินินไม่มีสาย โอเคค่ะทุกคนเจอจ้า
อุ้ย เดี๋ยวไปรับลูกโรงเรียนก่อน เดี๋ยวมา
ทำไมนะ
ต้องออกทีวีบ่อยๆละ
ทำไมอ่ะ
จะได้คล่อง
เออจริงๆมึงก็คล่องนะ
ๆใช่คล่องตอนไม่มี
โอ้ยยินดีเขาขอบคุณสำหรับเสื้อยืดค่ะ
แล้วขอโทษแทนพิธีกรกับแขกรับเชิญสำหรับ
สำหรับการขโมยของใช่ไหมคะ
ขโมยของฉวยโอกาส
<laughs>
บอกมาแล้วว่ามันต้อง
พิธีกรอันนี้มาทำงานก็โอเคนะคะ แต่เมื่อกี้มีหนึ่งคนนะคะ ที่โผล่มาไม่ได้ทำงานด้วยนะคะไม่แอบขโมยของไปค่ะ
ขโมยของเฉยเลยค่ะ
<laughs> อุ๊ย ส่วนมึงก็ขโมยของเหรอ
ได้มึง
ได้ มึงใส่อะไรก็ดูดี
เดี๋ยวกูส่งให้อีก ไม่เห็นหัวนมด้วยเสื้อตัวเนี้ย
จริงเหรอ
ไม่รู้
แล้วเห็นหัวอะไร
<laughs> ไม่เห็น
<laughs> กูยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
เสื้อตัวนี้
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาพักกินข้าวนี่ touch up หน้าแล้ว นี่เป็นหน้าผมใหม่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปตัดสินเนาะเมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นบรรยากาศเนาะสนุกมาก เอาจริงๆก็แอบได้ยินเสียงคนบอกว่าเทปนี้เป็นเทปที่สนุกมากเหมือนแบบคือทั้งแขกรับเชิญทั้งพิธีกรทั้งใครอย่างเงี้ยมันดูเป็นแบบเคมีเดียวกันอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่เคยมีโอกาสร่วมงานหลายคนมากแบบหนึ่งแค่ใครจะจำได้ก็แบบอย่างคนที่เป็น warrior อย่างเงี้ยสักครึ่งสัก 30%ก็เป็นลูกศิษย์แอ๊มแล้วก็สักครึ่งหนึ่งอะรู้จักเราอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รู้จักแบบทั้งแบบคนอื่นๆอย่างพี่มะตูมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างแบบว่าพี่ต้นหอมอย่างเงี้ยนัทดิสาก็เคยร่วมงานกันก็เลยทำให้เราแบบไปด้วยกันได้ ยังไม่พอคือฝั่งพี่ก๊อฟใช่ไหมเจ้าของแบรนด์ใช่ไหมพี่ก๊อฟชีวา แล้วก็แอมก็กับตันก็เป็นเพื่อนกันอีกมันเลยทำให้แบบเทปนี้มัน joy มาก ดีใจที่แบบว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานเขานะฮะนี่สนุกมากๆจริงๆเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตอนตัดสินแข่งขันแล้วไปรอดูว่ามันจะเครียดแค่ไหนนะพาไปดูกัน มึงว่าแบบเอาจริงๆนะเอาจริงๆนะเอาแบบจริงๆแล้วมึงว่าบรรยากาศเป็นยังไงข้างใน
การทำงานของแต่ละทีมคือตั้งใจมากบางทีแต่ว่าแต่ละทีมก็จะมี character ของตัวเอง
ชัดเจนมากเนาะ
ใช่ทีม
มันรู้เลยอ่ะ
บางทีมก็จะรู้สึกว่าแบบเขาเน้นความสนุก บางทีมก็จะเน้นความสบายด้วยแบบอาจจะเป็นด้วยสีหน้าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
บางทีมก็จะเน้นแบบแฟชั่นหน่อยใดๆบางทีมอาจจะเป็น content แบบเขาเรียกว่าอะไร content creator สายตัดคลิปก็จะเน้นทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเน้นแบบถ่ายไปตัดอะ
ใช่ใช่ใช่ รู้สึกพอใจไหมที่เห็นเขาทำงาน แบบยังไม่เห็นงานนะ
พอใจดีใจที่เขาตั้งใจคือเขาตั้งใจกว่ากูอีกวะ
เออจริงกูว่าไงแหละ
มึงเข้าใจไหม
จริง
เขาตั้งใจกว่ากูที่เป็นสปอนเซอร์อีกอะ
<laughs> แล้วกูชอบอะไรรู้ไหมคือเสื้อผ้าเราอ่ะมึงเอาจริงๆนะคือใครใส่อ่ะอีดอกมันดูดีจริงๆอ่ะ
ใช่อย่างเช่นมึงเป็นต้น
นี่กูขนาดกูใส่แล้วนะ
เออ
คือคนอื่นอ่ะใส่แบบ
ทั้ง 20
ใส่กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูดีแบบดูดีขึ้นมาหมดเลยอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะแบบเราก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเสื้อผ้าเราใครใส่มันก็ดูได้แต่วันเนี้ยมันคือวันที่เราเห็น20คน
ใช่แล้ว
แต่ที่แตกต่างกันหมด
ใช่
อายุรูปร่างผิวพรรณเงี้ยแต่มันใส่มาปุ๊บเอ้ยมันเลิศหมดอ่ะ
เพราะว่ามันคือ everyone everywhere
Everyone everywhere every time every day every youth
every day every year
every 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 ลาวีน เดี๋ยวเราจะไปดูตัดสินตอนบ่ายเดี๋ยวพาไปดูกันเอาจริงนะมึงเชื่อกูปะกูว่าตัดสินยากกูว่าเราต้องเถียงกัน
ว่า จริง เอาเถียงกันให้มันเป็นมีมใช่ไหม
เอาเป็นมีมหรือเป็นเรื่องจริงดิ
กูว่าต้องเป็นเรื่องจริงเพราะว่ามึงก็จะเลือกจากคนที่แบบ
ตรงโจทย์
แต่กูก็จะเลือกจาก
ฟิล <laughs> อีเหี้ย โอเคเดี๋ยวไปรอดูกันตอนบ่าย ตัดสินแล้วค่ะ อุ้ยแซ่บมากแซ่บมากตอนนี้คือแบบนี่หันไปดูเห็นไปดูเห็นไหมทุกทีมกำลังแบบสลวนมากเธอจะเป็นกรรมการสนุกไหม
เธอตัดสินยากมากทุกคนเก่งเลยแบบคือเฉือนกันแค่แบบ 0.1 อ่ะ
คือมันไม่ได้จริงมันตัดสินไม่ได้อ่ะ อันนี้ก็คืออ่ะเราก็ เอาตรงโจทย์ที่สุด ตรงโจทย์ที่สุดเพราะว่าเราให้โจทย์อย่างชัดเจนคนไหนตรงโจทย์เราก็ให้เขาอันนี้สำคัญมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำคัญมากค่ะ
ถูกต้องค่ะ คือเราสัมผัสถึงความ contrast ซึ่งมันหาได้ยากมากนะฮะในยุคนี้ที่ทุกคนก็ถ่ายผ่านเยอะไปหมด เราก็จะพยายามไปดูว่าคลิปที่จะทำให้เราอยู่ดูได้นานที่สุดเป็นใครนะฮะซึ่งทีนี้ก็คือเอาอยู่มากแบบไม่สามารถออกได้เลยนะฮะจากคอนเทนต์ของเขานะครับ
ท่านที่สอง Warrior คือ Warrior ท่านใดคะ
เลือกยากมากนะคะสำหรับงานนี้จริงๆเป็นอะไรที่เลือกแบบเลือกไม่ง่ายเลยแล้วก็เราพยายามดูจากหลากหลายองค์ประกอบเนาะทำแล้วดูสบายไหมดูมีสไตล์ไหมแล้วก็ดูแบบมีชีวิตชีวาหรือเปล่าอันนี้เราพยายามเลือกบางคนอาจจะขาดอย่างนู้นนิดอย่างนี้หน่อยแต่เขาว่ามีครบที่สุดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกท่านนี้นะคะ
เธอมันตื่นเต้นมากเลยนะมันตื่นเต้นมากเลยนะที่ทั้งตอนที่ต้องแบบต้องเลือกทั้งตอนที่ต้องแบบประกาศอะตอนประกาศเป็นขนลุกเลยนุ้ยแต่ทุกคนเก่งมากทั้ง20คนคือแบบ ตอนเปิดคลิปให้ดูทีละคนทีละคนนะพี่จะมาเล่าให้ฟังนะว่าแบบมันเซอร์ไพรส์มากที่เขาทำออกมาได้ดีมากอะใช่ป่ะทุกคนดูเห็นเป็นประจักษ์เขาทำออกมาดีมาก
ที่เขาอยากร่วมงานด้วย
ตัดสินยากมาก
และสลับ Warrior 1 Account กลับมาอยู่ทีมเดิม
มาเร็วเหนื่อยมาก สำหรับใช้ชีวิตไปกับชีวา ว่า สนุกเนอะ มันแบบเลิศอะแล้วก็คิดว่าผลตัดสินอะไรเงี้ยออกมาก็จือว่าไงจือคิดว่าตัดสินเลิศไหม
เลิศ
ใช่ไหมมันเลือกไม่ได้จริงๆพี่ต้องเลือกคนที่ตรงโจทย์ที่สุดเท่านั้น แล้วพี่เจนอยู่ไหนวะ อยู่ข้างหน้าเอานะอยู่ข้างหน้าคือเราต้องเลือกแค่คนที่สามารถทำตรงตามโจทย์ที่เราให้ไว้ถ้าตรงโจทย์โอเคแต่ถ้าไม่ตรงโจทย์มันก็ไม่ได้ไงแต่ถามว่าทำสวยไหมถามว่า create ไหมทุกคนน่ะคือแบบ เซอร์ไพรส์ปะ เซอร์ไพรส์เนาะ มันดีจนตอนตัดสินน่ะก็คือปกติเขาจะบอกว่าให้เลือกมาแค่3คนแล้วเอามารวมกันเมื่อกี้เลือกทั้งหมดอ่ะ8คน ก็เลยตัดสินใจหน้างานกับพี่ก๊อฟเลยค่ะบอกเลยว่าพี่ก๊อฟให้แม่งเลยคนละ 5,000 หมดเลยให้ได้มาซื้อเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าแล้วเพราะเขาดูใส่แล้วเขาดูชอบนะเขาดูชอบเสื้อผ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดีมากๆเลยนะฮะก็จบแล้วสำหรับ vlog ในวันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับบรรยากาศการทำงาน1วันของแอ๊มนะคะสนุกมากๆเลย ถ้าชอบนะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศอันอื่นอีกนะไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย